อะไรยังไงกันคะเนี่ยดราม่าป้าตือเจอแฉฉุนถูกด่าเหม็นบุหรี่ คว่ำแก้วใส่โต๊ะหวิดวางมวยวัยรุ่นสูบบุหรี่ไฟฟ้ากลางผับสรปุกโต้กลับหนังคนละม้วน เปิดความจริงอีกมุม ล่าสุดงัดแชทหลักฐานมาแล้วค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงข่าวสด RECAP จะเล่าให้ฟัง เรียกว่าเป็นมหากาพย์ดราม่าที่คนสนใจกันทั้งโซเชียลเลยค่ะ หลังเพจ Facebook Rose ออกมาเคลื่อนไหวป้าตือเป็นไรอะพร้อมแนบภาพข้อความที่มาจากสตอรี่ของผู้หญิงคนนึงค่ะ เรื่องก็คือเธอไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งเป็นห้องแอร์แบบปิด ห้ามสูบบุหรี่ในร้าน แต่ว่าโต๊ะข้างๆเนี่ยคือคนดังวงการบันเทิง ขอใช้อักษรย่อปต เธอบอกว่าปตได้จุดบุหรี่สูบภายในร้าน แล้วก็ไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียว ตอนแรกไม่ได้อยากยุ่งอะไร แต่ว่าปตนั่งโต๊ะข้างเรา แล้วกลิ่นบุหรี่ก็เริ่มแรงขึ้น จนเราหันไปพูดกับเพื่อนว่าเหม็นสูบบุหรี่ในร้านแบบนี้ก็ได้หรอ ปตเห็นว่าเราพูดกับเพื่อนแล้วก็ไม่พอใจกับพฤติกรรมของเขา จนปตถามเธอว่าเคยเล่นยาไหม จนมีปากเสียงกัน สาวคนนี้บอกค่ะว่าปตบอกว่าเขาแก่แล้วอายุ 61 ปี ถ้าเราอายุ 61 ปีอยากเป็นแบบเขาแล้วกัน สาวคนนี้ก็ตอบกลับนะคะว่าถ้าแก่แล้วเป็นแบบนี้ก็ไม่อยากแก่หรอก สุดท้ายก่อนปตจะกลับบ้านก็เอาเบียร์มาสาดใส่เธอค่ะ เธอบอกว่าตอนนั้นอึ้งมาก ทั้งพนักงานและเจ้าของร้านได้เข้ามาห้ามแล้วก็ขอโทษเรากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยที่ปตเนี่ยไม่ได้ขอโทษ แบบนี้จะแจ้งความได้ไหม คุณผู้ชมคะต่อมาค่ะ คุณสรปุกคนดังโลกโซเชียลได้ออกมาเล่าเรื่องอีกมุม เธอบอกว่าเป็นความจริงอีกด้านจากคนที่เห็นเหตุการณ์ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือป้าตือไปเที่ยวกับเพื่อนนั่งคุยสนุกสนานไม่มีอะไร แล้วถึงเวลาร้านปิดก็เลยเปิดไฟป้าตือก็ขอบุหรี่ผู้ชายโต๊ะของคู่กรณีดูด ผู้ชายเนี่ยก็ให้มา โพสต์ของสรปุกบอกอีกค่ะว่าทั้งร้านเนี่ยมีแต่คนสูบพอตรวมถึงคู่กรณีด้วย นางก็แขวะป้าตือไม่หยุดว่าเหม็นบุหรี่เหม็นบุหรี่ ตัวเองก็พ่นควันพอตใส่ป้า ป้าก็เลยถามว่าแล้วควันบุหรี่กับพอตมันต่างกันตรงไหน ควันเธอไม่เหม็นหรอ เมาขนาดนี้เมาเหล้าหรือเมายา ก่อนจะมีการโต้เถียงกันนะคะ จนป้าตือบอกว่าขอโทษนะคะน้อง ถ้าจะเที่ยวแบบนี้เที่ยวให้ได้อายุถึง 61 เหมือนป้านะคะ ก่อนจากไปป้าตือเลยเทเบียร์ลงโต๊ะแล้วบอกลา ขณะที่สาวคู่กรณีวิ่งตามมาด่า หลังจากป้าตือกลับเจ้าของก็เรียกสาวคนนี้มาเตือน แล้วก็ขอร้องให้คู่กรณีหยุดโวยวาย นางก็ด่าสาดเสียเทเสีย จน partner เจ้าของร้านร้องไห้เสียใจ มาหาเรื่องป้าตือทำไม แล้วสั่งห้ามไม่ให้มาเหยียบที่ร้านอีก แล้วก็โทรหาป้าตือเพื่อขอโทษไม่รู้กี่ครั้ง ล่าสุดค่ะสรปุกยังงัดหลักฐานเป็นแชทของเจ้าของร้านที่แชทไปหาป้าตือในวันเกิดเหตุ เจ้าของร้านบอกว่าป้าคือหนูขอโทษนะ อยากให้แม่ enjoy มากจริงๆ ด่าน้องมันไปแล้ว แม่อย่าน้อยนะ ซึ่งคุณสรปุกบอกว่าแชทของเจ้าของร้านที่ทักหาป้าตือ คือหลังเกิดเหตุในวันเดียวกัน อ่านกันเอาเองคิดเอาเองแล้วกัน คุณผู้ชมคะงานนี้เมื่อแชร์ออกไปก็กลายเป็นดราม่าเดือดๆชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์สนั่นถึงเรื่องของการสูบบุหรี่ในพื้นที่สาธารณะ รวมถึงดราม่าความจริงจากทั้งสองฝ่าย พร้อมกับตั้งคำถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ต้องมาติดตามกันต่อค่ะ ว่าทางสาวคู่กรณีเนี่ยจะออกมาชี้แจงหรือไม่อย่างไร ข่าวสด RECAP สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ